จอมยุทธ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม
จะไหนแล้ว ใจละลายเลย
ยิ้มงามยิ้มงาม
ยิ้มงาม
ยิ้มงาม
กินของอีใบหนึ่งก่อน ของเจ้าเฮาก็จับกินแล้ว ไปจ้ากัน เพิ่นมีตู้หนึ่งคือกับมึงหนึ่งคือบ่คือกัน ว่านั่นมันคือเป็นเนื้อแบบหนึ่งค่ะมันคือแซ่บ
เด้
นี่มันคือแข็ง
บ่สุกบ่ แล้ววันหนึ่งจะหมักนี่บ่
เออหมักเดียวกัน มันเดียวกันบ่
มาใส่ตู้เย็นดิ
มันบ่ได้อุ่นเนาะหนึ่งไง แซ่บอยู่แซ่บอยู่เฮ้ย
เว้ากัน
แซ่บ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 
แล้วก็เสียใจติเนาะ มื้อหมากเดียวกันบาดนี้
มื้อคนละหมากเขาอยู่
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่จอมยุทธใส่ตู้เย็นเลย
บอก
เอาให้เรา เอาให้ลูกคนนะ
มันชอบแต่มันมาหนึ่งกินกันมา
เอ้าลูกพี่
ห่าน
นี่ค่ะตัวนี้
บ่ได้เว้าลูกข่อยนี่กองพูนอยู่ทั้งลุ่มพูนน่ะ
เบิ่งแม่สภาพตัวแม่มันบ่ถึกปากแน่
ห่าน ไปแล้ว
คือเฮ็ดจังได๋
เสือมีนายอันเก่าหั่นแหละ
ค่ะเอาเงินบ่เอาเงินเลย
ลูกจ้าก่อนลูกจ้าถ้าอยากได้
ระวังตกเด้อ
เบิ่งเช้าให้นี่
ตกเด้อ
โอ้ย เมื่อยเด้ เมื่อยคนเด้ กินช่างกับกองทุนอยู่ลุ่มพู บ่เอาเหรอ
เก่งหัว
กินจะออกทางเก่าเลยมันจะ
หยัง
หากินหากิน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 
ไปใช้
ใช้นะไปใช้นะ
กินอิ่มแล้วก็อ้วกออก
เอามันบ่ล้ม
อึ๊บ
มันบ่ล้ม
อึ๊บ
มันบ่ล้ม เออ
ออกมาวันนี้ลูกพอแล้วพอแล้ว
นี่ นี่
ต่อมาอีก
เอาไว้ เป็นผังโลด
เทถิ่มรถ
ผังเขา
จะมาเกลือเขานี่ หลายรอบแล้ว
ตาน้อย
นี่สิเก็บไว้
คนตาน้อยตาฮิตนี่
อันนี้
แกงไหม ยังบ่เบิดบ่ใช่น้ำหมอ
เบิดแล้วเดี๋ยวสั่งแล้ว
เทใส่ถ้วยน้อยไว้
เออ
เอาเข้าตู้เย็นรถถ้าบ่ชัดละเว็บ ปัด เอาคือซุกใช่ไหม <laughs> ปัดคือซุกใช่ <laughs> คือได้ อาสิเป็นนะ เออ เอาปาดใส่กินด้วยละ แนวออกไว้ ให้ลูกสาวเล็ด
ปิ้งปลาอะ ในสายมาให้
ปิ้งก็เป็นแต่แซ่บจุดต้นใหม่
มันอยู่ ใส่ถุงยางมันตอนร้อนๆ มันเป็นเกลือแล้ว
บ่มักปิ้งปลา ป้อม
เกลียดก็เก่งดี
บ่ ไอซิ บ่แม่นเดียดไอซิ แจ่วพริกขอเฮ็ดใหม่อะ แจ่วพริกเพิ่นแจ่วพริกเพื่อน <laughs> คนละสีคนละสีงั้นแจ่วพริกคนละสี ของไผของมันละ เอาบ่อันนี้ของไผอันนี้ของก้อย ของก้อยพริกหาวของเพิ่นพริกดิบ เอาอยากกินแบบไผแบบมันละ ไผใบ
บางอันนี้ก็ไม่ได้ไปปรุงมานี่เนาะมื้ออื่นบอก
มื้อนะบอก มื้อนี้วันพุธ
หากะมาหากะจักเข้านี่เอ้าจักแล้ว
แต่ว่าแม่นจ้ะ
คือบ่เห็นจักคือบ่
เลยกินข้าวเด้ อ
คือบ่เมื่อว่ามันเจ็บมันโซ่ตัว
ไปก็ลงไอ้เซลเป็นไผไป
ยาซักผมมีบ่
มีอยู่ ไปเลือกเลย เงื่อมันดอกไม่ตัว
ดีว่าแม่นผู้ใดนะ
อาจารย์คนไทยไป อาจารย์คนไทยไป
ไม่ใช่
สอบเพลงบ่
เพ่ง
เพลงไป
ดูกันหาเลย
ให้ก็ลงแล้วแซ่บาทเนี่ย
แค่สะจะบ่จักกันนี่
ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะ
ว่าไปกันแต่หึงเลยเนาะ
บ่เห็นนะบ่
เบิ่งกับเขาแป้งเดี๋ยวนี้นะแป้งเอายางเอา
ผู้ ผู้ เฮายังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่บ่จักเลยเนี่ยนี่ก็จะ
หมุนเข้าไปเวซั่นก็ได้
ออกมาดูมา
นี่จักตั้งแต่เขาเรียนโครงการ
ได้ยินแต่ชื่อติ ในแข่งพนักงาน โอ้เบ่งขึ้นมาอีกแล้วนี่
สบายดีป่ะลุงสบายดีสบายดีเด้
ลงลง มันไหนมันบ่อยากอยู่น้ำเธอ มันอยากย่างเลยเธอ ตัวเดียวนั่นแหละมันแห้ง
มันหลาย
เอ้า <laughs> มันรอหลานเพิ่นสิไล่เพิ่นเฮ้ย
ผู้ไข่มันก็ตายอยู่หน้าหันมา
โอ้ โอ้
อันนี้มันก็
โอ้
ผีปอบอยู่ใกล้กันเนาะมันก็เป็นอยู่เรื่อย
โอ้ โอ้
เนี่ย มันมีแม่หลาย
ทุจาก่อนทุจางาม ทุจา เออไปสั่งทุจางามที่ลูก บายดีก่อนทุจาไหม
แม่มีแล้วมันหมูดิออก
ทุจา โอ้ยพื้นเด้มันนี่มีคนมาเอาซอย พื้นเด้ พื้นเด้ พื้นเด้พื้นเด้ มีคนมาไล่ซอยแหละ
เฮ้ยอันนี้ มันเป็นที่นวดเลยค่ะ
เบิ่งให้เพิ่นนะเฮ้ย
จริงๆจริงๆกันนะใช่ดกนะ
น่าจะเป็นครีมนวดใช่บ่
มีบ่ยาสะ
ยันบ่มี
จริงเนาะยาสะ
มีบ่
เป็นถุงก็เอาแต่ปกติใส่ดกแล้ว
ทิบดก
เขาทิ่มเลยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย มักเนาะกุญแจเนาะเอาไปยังอันนี้ เดี๋ยวแมวให้ อ่ะดึงเองดึงเอง เอา มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้ย จังน้อยก็ให้เอาเข่าจังน้อยก็ให้เอาออกอยู่ มา มันเป็นอะไร ฮะเจน โอ้ยลูกยายอันนี้เนาะ มามามา ป้อม นี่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 เสียบไว้สินี่เสียบไว้
เอาไหม เอารถอะไรเอารถ
ไปเด้อไปเด้อเพิ่นให้เด้อ
เผ็ดนะเนี่ย เอาแล้วไปคิดตังค์
จะทราบบ่เดี๋ยวคิดก่อน
ตัวนั้นตัวซ่าตัว
เท่าใด15บ่เปอร์เซ็นต์
15,000
แน่พี่ช้าง ใส่ถุงไว้
ลงเกี่ยวข่าวปะเพิ่นเลย
ใส่รถนะบ่ได้ปวดบ่ได้ยินน้ำนะ ผู้ชายผู้เดียวงอมนะ
อืม
มาเด้อมาเด้อ มาเยอะมาเยอะ เจนเอามากุญแจนะ กุญแจได้กุญแจได้โยนไปเฮ็ดละ เงินอยู่ใช้เอามาดู
กินแน่นะน่ะ
กินก็กินลายติ เบิ่ง กัดได้ทั้งนะ แขว แขว อุ้ย แขวนกแขวหนู ไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น ชาติกี่เด้อ มักมากเลยกับขนมนะเงินได้บ่ได้เบิดย้อนไผได้นั่นน่ะ
อ้าว
แกะละบ่น่ะ
เดือนเดียวนี่ท่านพระเจ้า
เออแกะละบ่น่ะ ถ้ายังบ่แกะละผู้ของมันอยู่ผู้
ไปขึ้นว่าพี่ ห่วย
กินเป็นแท้ปากนั่น นี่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 
ยุยชื่อในเป็นยังยุยชื่อทำความสงบสงบจิตสงบใจเอาภาวนา
อะไร ต้องมานี่
ข่อยก็บ่ได้ใช้ได้แหละ
เอากินแม่มปะกินแม่มนอนปะ เอาไปยังตะกร้านะไป
เป็นคาวเคียวหรอก เราเหมือนเตะยังเตะอยู่หนังนี่
ไปไปไป
ข่อยก็กี้น่ะบ่ได้แตกพาไปเกี่ยวข้าว พาไปเกี่ยวข้าวว่าใส่กระโบกก็ใส่อยู่ได้พี่นะแต่ว่ามัน
โบแล้วมันยังไงเนาะ
มาไว้
มันขาวมันชุ่มชื่น
บ่ได้พอแตกได้
ไปไปไปใส่เอ็น
บ่ซ้ำดำหน้าค่ะดำหน้าบ่แตกดำหน้า
บายบายเอ้ยบายบายเอ้ย
ไปอ่านมันบ่
บายบายเอ้ยไป
บ่ได้แตกได้
เดี๋ยวนี้ยังเตะมันขอบมันนะมันโกนขอบยังเตะ
นั่นเอ้ยมาแล้วไปนะ ชุกไปรถไป เอาไปไปไปหาเงินไป ไปหาเงินไป เอาไปหาเงินเด้อให้หาเงินเข็นเจ้าเด้อ
รูปตะกี้ข่อยบิวเขาถือบ่กะลามีบ่ รูป น้องเจียวถือได้เลย
อยู่บ่อนนั่นน่ะเงิน
ฮะ
อยู่บ่อนกกนอคาน่ะ
เอาไปนั่งรวมเบิดเนาะตอนข่อยไปบ้านเขานะ ไปเบิดได้3 วันตอน
ไปไปไปจะช่ออะไร หาไปหาดึงออกเบิดไปเขานั่นไป
อยู่ทางไหนถือเลย
อยู่นี่เลี้ยวนี่ มาหาดึงป้ายดึงยังเขาออกดูนี่ห่านบ่แน่ชู โอ้ เห็ดปัดบ่แน่ไม่จับอีกโอ้ย ซ้อนซ้อนเด้ โอ้ย หน้าบ่นี่นะ
มันเบอร์กล้อง
ไปให้แม่ใบเอาออกให้ปะ ไปลูกปะไปให้แม่ใบเอาออกให้ปะ
เดี๋ยวระวังให้วิวตัวขึ้นไปช่องหน้า
หันหันหันไอวิวเป็นช่องหน้าบ่ดิเฮ็ดได้บ่ดิ เอ้าเอ้าเอ้า
เป็นยังนี่ บ่ได้วิวเป็นช่องหน้านี่
เป็นอะไร
ช่างไม่เจนเลย
เออ ไฟนั่นน่ะ
ปีนึงแต่ข้างหลังนะนั่งวิว
เฮ้ย
นมมาในโมนะ
ขึ้นนั่น ขึ้นชีวิตนี่ ขึ้นขึ้นชีวิตนี่ เป็นไรแท้อยู่ คืออยากคือชาแท้นอนเองโลดเป็นยังเดี๋ยวนี้
ชื่อว่าให้แม่เลยเรายอมผม
ซื้อเอาถุงยางเอา
ถุงยาง
เอาตัวถุงยางเด้ถุงมือเนาะ
อืมเอาบางๆนะ
ถุงมือตัว เฮาใส่แล้วถิ่มแล้ว
เฮ้ยงานเต็มทุก
อันนี้มีจักคู่12คู่บ่ แม่นเนาะ7คู่บ่ แม่นบ่เงิน
เจ้าแล้วไหนบนบอก
อันบ่ได้บอกแล้วเฮาบอกเองให้แล้ว
มีเลย
แม่น่ะเอ้ยบิวไห้บ่ ตาบอดตาแหวะได้เอ้ยบิวตัวมื้อนี้ หูบสองหูบเป็นแบบขี้ได้ได้นะหมู่คือบ่ได้เป็น
ไป ไปบ้านทัดโพนไป มันเคยหรือจัก
แม่นะมันไห้ได้นี่นะ
มันเคยอะ
ลงจากรถเช้านี้บ่ ฮะ
ให้ชั่วมือได้ บ่เจน ไปบ้านทัดโพนให้เอื้อยเจ้าไป มันบ่ดิดเดี๋ยวจัก ตะกี้แม่ตู้บ้าน <laughs> ไปเท่าชั่วมือนี่ <laughs> มันเริ่มเป็นอีกแล้วป่ะนี่ บ่ลูก ไปว่าธาตุโพดไม่ไป
อืมอืมอืม
นะอ้วนหูมันทุกผู้แล้วอ้วนหนามันเป็นนะนี่นะ หมู่คือบ่ได้เป็นจ้ะ
จักแล้ว <laughs> กล้องเขาบริเนาะ เบิ่งเนี่ยหนานะ บอนข้างหัน คนอีสั่งโอ้ยฮะ
มันก็สิจื้ออยู่บ่เนาะ มันเข้าไปเป็นเดือนมันสิจื้ออยู่บ่เนาะ
อันนี้สิบจือนะเจ้าสิไปใช้จะมันสิบจือนะบ่ เนาะลูกเนาะขอแต่ว่าอุ้มคอย ย่างเลยอ้อมคอยไปเล่นนะคอยมากบัดไผคอยก็ให้อุ้มหันเด้ มาคนมาชื่อเครื่องคอยก็ยังแล่นให้เขาอุ้มโลดบ่แม่นบ่ เออดี <laughs> ขอแต่ว่าอุ้มคอย ไปบัด แม่นบ่ คอยได้เที่ยวแล้วคอยก็ไปบัดนี่ <laughs> สมควรไปแล้วจักสบัดนี้ <laughs> ของเติมได้ <laughs> บ่เจน บอกเอ้ยตัวนี้เป็นอะไรเอ้ยตัวนี้เดี๋ยวนี้ฮะ
ยังไปบ้านทัดโพนนี่ก็ได้
เออไปว่าทัดโพนบ่
ไม่ไปบ้านทัดโพนจะนี่ไม่ดื้อ
เป็นนั่งของมกสงสัยอีกแล้วดิ อ๋อเมื่อนี้
มันเป็นหยังดิ
เห็นเป็นอย่างบ่ เขาว่าเด็กดื้อ
มันแปลกๆไว้เลยติ
เด็กดื้อคือเด็กสลาดเอามาแม่จะเอามาสวมตีนแม่นี่เมื่อนี้แม่บ่มีถุงตีนได้แม่จะว่าถุง
มันสวมได้ว่ามันสิใส่น้ำมันแล้วติดไว้นี่
เหม็น เหม็นในถุงตีนแม่ว่ะ
มันสิบ่มื่นบ่เฮ้ย
ไปไหนนะ โอ้แล่นไปนะไม่ตู้แล้วพอ
บ่คันเฮาใส่นะเฮาบ่ใส่เกลือผ้าใบมันบ่เหม็น
เฮาใส่แล้วเฮาต้องใส่ถุงเท้าน้ำ
มันมื่นนะย่างมันมื่นนะเห็นบ่ที่ข่อยสั่งมาเป็นซิลิโคนนี่ก็ย่างก็สิบ่ได้
โอ้โห
อืม
เอามาใส่น้ำมันแล้วใส่แล้วนะ
ไปแล้วเนาะว่าอีกว่าเนาะใส่เนาะใส่น้ำมันมันก็มื่นตัวก็ใส่หลังตีนที่ตัวก็ใส่ผ้าตีนที่ ไปแล้ววันนี้ไปแล้วมันไง เมื่อนั้นหัวมันดึงจอกไม่ตู้นะ ดึงผมแล้วอะไร แล้วนั่งแค่ดึงทุ่นได้ ดึงไปดึงกันตัวละอันมา ว้าวแต่ชู้กูนี่แหละ
พี่บ้ามันแหละ
ตรวจภายในก่อนนะใส่ถุงมือก่อนนะ
มันดวงนะอ้วนตัวนี้เนาะ
เอาใส่แอล
ไม่ได้ค่ะเอ็มบ่
ตรวจภายในเลย
บ่ตีนกาดคาวกาดคอไปเลย
เอา ถุงมือตรวจภายใน
เออใส่แล้วก็ใส่ตัวนั้นแหละโอ้ผักได้นี่
ว่ามันเปิดจากเส้นล่ะ
อากระจงเช่น บ่แรงพอได้มันสิคอด เธอน่ะพอดีอันสันมันดวง
มันก็บ่ได้พอดีไปได้มันต้องหัดกว่านี้ อันนี้มันใช่ L เลยมันต้องเอาใส่ S ใส่ S หรือใส่ M
ถุงมือฉันชื่อมา
มาไหมลูกมาแม่
มันก็ยังมีใส่อยู่นะ ใส่ใส่ อ่ะ ไม่มี
โอ้ยไปทางของน้ำวัวไปล่างของน้ำนี่นะ
เฮ้ย น้ำมีตู้เย็นน้ำมีตู้เย็น
โอ้ตัวดังตัวตึงนี่นะ
ได้ยินว่าเขาส่งพวกกันไปไม่แปลผ่าเช็ดไหม เอา
มันเข้าห้องน้ำ
ตรวจสิ ตรวจสิ
โอ้ มันออกมาก่อนนะนี่มันก็เลยแบบโอ้
หากย่านมีเพจเลย ใส่ให้เจนนี่ไปยังกันไว้ดึงลงมาไปดึงส่งมันลงมา ทาแล้ว
ใส่สูงมันงาม
ทายาใช่มันกิน
โอ้โอ้
แม่ก็สิตายบัดนี้ลูกก็สิตายบัดนี้เฮ้ย
ขอบ
เอาออกซะลูกเอาออกซะ มันหนักมันทรมานเหลือเกิน
อากูตัวน้อยมาใส่ไป
เหลือแต่ถือเกิบยังตีนดำปื้อๆอยู่ มึงไงงั้นเหลือแต่ถือเกิบบางในทั้งพืชมันนะ <laughs> พืชตีนเจนนี่นะ
โอ้มันเปียกอ้วนมันสลัดเนาะ
เปียก
น้ำถือกินนี่แหละ
ใครเห็นน้ำถืออีหล่ะบ่ลูก โอเคสปาลุงไอคลิปนี้เขาก็ไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์
ตากแดดก่อน งะ
กดติดตามในสะท้องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัดทุกผู้ทุกคน
ยังพอ สวัสดี สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี สวัสดี
เอายัง